คลิปนี้เราจะพาไป หาวัตถุดิบทำทองม้วนกรอบนะคะ ก็คือทุเรียน วันนี้วันเสาร์ ที่ 25 พฤษภาคม เราจะไประยองนะคะ ไปจันทร์ไปหาหลานด้วย พรุ่งนี้วันอาทิตย์เราหยุดนะคะ ที่ตลาดลูกค้าทั้งหลาย ไปหาทุเรียนก่อนนะคะ เนื้อทุเรียนมาทำทองม้วนเนาะ อันนี้ก็คือ ทางออกนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งไปส่งขนมด้วย แล้วก็ในตะกร้า รสปลาสลิดเอาไปฝาก ลูกนะคะ ลูกๆอยู่ทางโน้นแล้วก็หลานอยู่ทางจันทร์นะคะ ป้ากับลุงเขามีสวนเนาะ เราก็เลยจะไปสวนทุเรียนของหลานชาย อันนี้คือเสบียง วัตถุดิบนะคะเสบียงอาหารเย็นนี้นะคะ ไปสองครอบครัว ครอบครัวละ3 คน ไป6 คน ไปรับลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับลูกกัน อยู่ระยอง เสบียงนะคะ เดี๋ยวไปรับ คุณนายออนศรีอีก นะคะ คนงานเราอีกคนนึงนะคะ เป็นญาติ เดี๋ยวแวะส่งขนมลูกค้าก่อนนะคะ เค็ม3หวาน6ว่าจะเอาทองม้วนสดให้เขากล่องนึงอยู่ในนั้น ออกมาก่อน ออกมาก่อน จะออกไปก่อนแล้วไปเอิญเล่าร้านผ้า ร้านตากผ้าน่ะเดี๋ยวเอาทองม้วนสดแถมให้ลูกค้าก่อน ทองม้วนสดเหลือมาจาก ไม่ได้เหลือหรอก ตั้งใจ เอาไปให้หลาน ก็ไปห้องตีไปห้องก่อน เดี๋ยว300เดี๋ยวรอแถมทองม้วน สดก่อนแป๊บนึง แถมทองม้วนสด เคยกินหรือยังทองม้วนสดพี่ เคยกินหรือยังทองม้วนสดพี่
ยังเลยจ้ะ
นี่แหละพี่วันนี้พี่ไปขายทีนี้จะไปต่างจังหวัดเลยทำไปให้หลานเอามาให้ตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ชิมขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ระวังรถ
จ้าขอบคุณค่ะระวังรถนะ
คนไม่กินบอกอร่อย
<laughs> แม่หนูกินยัง
<laughs> กินอันไหนแม่ชอบอันไหน
แม่หนูชอบอันนี้มากกว่า
ตัวเองชอบแล้วตัวเองไปทำคิ้วเท่าไหร่
อ่ะโอ้ยหนูทำนานมากแล้วอ่ะ3,000มั้งหนูจำไม่ได้มาทำนานแล้ว
เท่าไหร่ ไม่หรอกตัวเองเพิ่งเคยทำเลยชอบถาม <laughs> อ่ะรูดซิปก่อน
ยุงตัวบักใหญ่นึงเข้ารถ
อ่ะรูดซิปรูดซิป
ยุงหรืองู
เบิ่งเอา
อ่ะโอเคเรียบร้อยภารกิจเดี๋ยวเตรียมขึ้นทางด่วน
ลงรถมาแบบนี้
อย่าเว้าเด้ออัดคลิปนี่ ฝนกำลังมุ่งหน้า ชลบุรี นี่อยู่บนทางด่วนเนาะ ดูเมฆฝนทางระยองเนาะ พัทยา ตอนนี้เวลา บ่าย 2:30ไปรับลูกอยู่ ตำบลห้วยใหญ่ ตำบลห้วยใหญ่ ติดวัดยานเนาะ เขาชีจันทร์นะคะสัตหีบเดี๋ยวไปรับลูกก่อนแล้วค่อยไป ไปดูกันเลย ออกมาได้ประมาณ40 นาทีลงอย่างแรงมองไม่เห็นถนนเลยครับ มุ่งหน้าไปพัทยานะคะช่วงนี้ไประยอง ยายด้านสนามหญ้ามันจะไม่ได้ตัดหญ้าบ้านยายไหมเนี่ย ไฟจะไม่ดูด โอ้โห แรงมาก ดูบนทางด่วนเนาะ ไปไหนแล้วเนี่ย
ตกจากก้อนเมฆเป็นจุดเป็นจุด
ตกตามก้อนเมฆ เดี๋ยว ขับไปมันก็จะตกอีก ตกได้ครึ่งกิโลมาทางนี้ไหม ยังไม่ตก ลดลงขนาด ไปวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ค้างหนึ่งคืน จุดหมายพรุ่งนี้ ไม่ใส่ อำเภอเบญจา จังหวัดจันทบุรี วัดเขาสุกิมเนาะมือ นี้ออกประมาณนอนค้างที่ระยองตะพง บ้านยาย6 โมงเย็นเอ้ย6 โมงเช้า พรุ่งนี้ออก ไปจันทร์ เย็นนี้จะถึงกี่โมงไม่รู้นะครับ ดู ฝนก่อนวิ่งเร็วไม่ได้ จากสมุทรปราการไประยองไปที่ตะพงนะคะจุดหมาย บ้านฉัน ตำบลตะพงอำเภอบ้านเพจังหวัดระยองที่จะไปค้างคืนนี้นะคะ บ้านแม่ ซื้อไว้ประมาณ20 ปีแล้ว ปิดไว้นานๆไปทำความสะอาด ไอ้นี่ก็กี่เดือนแล้วเราไม่ได้ไป2 เดือนเนาะหน้าฝน ยามขึ้นแล้วมั้ง จะไปดูกัน จะถึงกี่โมง5 โมงโน่นละมั้ง ไปแวะตลาดนัดอีกนะจ๊ะ ตลาดนัดตะพุงวันนี้วันเสาร์มีตลาดนัดขายของป่า แนวภูเขา นะตกแล้วก็หยุด มา ดูฝน พรุ่งนี้เย็นวันอาทิตย์ก็กลับแล้วบ่ายวันอาทิตย์เย็นมาถึงบ้าน ไปถ่ายดูเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ยังอยู่บนทางด่วนอยู่เลยใช้เวลาอยู่บนทางด่วนประมาณ1 ชั่วโมง เรามาด่วนอะไรเนี่ยเรียกด่วนอะไรยัง
บูรพาวิถี
บูรพาวิถีที่จะลง ชลบุรี หน้านี้เป็นหน้าฝนหน้าทุเรียน ชลบุรีพัทยา พรุ่งนี้หยุดนะคะพรุ่งนี้หยุดนะคะลูกค้าที่อยู่ตลาดปากน้ำนะคะ บอกไว้แล้วกลัวบอกไม่ทั่ว อายา วันนี้ขายดี ทองม้วนสดขายดีเนาะวันนี้เนาะ คนหนึ่งก็ไหล3 กล่อง4 กล่อง วันนี้ทองม้วนสดเราก็ทำไปให้หลานด้วย